เอาแล้วนะครับเหรียญแบบนี้นะครับราคาเกือบ สองแสน นะครับ อย่าพลาดรับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีเหรียญนะครับของสมเด็จนะครับ พระเทพรัตนราชสุดารุ่นนี้นะครับทุกคนทุกท่านนะครับ แต่ถ้าไปเจอเหรียญเก่าๆที่เป็นสีทองทองนะครับอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งเด็ดขาดเลยนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเหรียญทองคำที่มีการรับซื้อในราคาแพงกันก็เป็นไปได้นะครับ เออเหรียญนี้นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่หลายบล็อกนะครับมีบล็อกทองคำด้วยนะครับทีนี้นะครับเราลองมาฟังข้อมูลอัปเดตคร่าวๆนะครับแล้วก็ข้อมูลความรู้สำคัญเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้แล้วกันในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ หลายๆท่านก็จะเรียกว่ากันว่าเหรียญพระเทพหันข้างนะครับก็ก็มีนะครับแล้วแต่นักสะสม นะครับว่าจะเรียกกันแบบใดส่วนใครที่มีชื่อเรียกที่แตกต่างจากจากจากผมเรียกนะครับก็คอมเมนต์บอกผมทีนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นข้อความอันเป็นชื่อของ ของอาของสมเด็จ นะพระเทพเลยนะครับ พร้อมด้วยประดับด้วยนะครับจุดไข่ปลาล้อมรอบบริเวณเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญแบบขอบเฟืองนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับขอบเฟือง ในส่วนของด้านหลังนะครับมีขอบเฟืองเช่นเดียวกับทางด้านหน้านะครับ อ่า พร้อมกับตรงกลางนะครับทุกคนทุกท่านจะเห็นนะครับอักษรย่อนะครับ อ่าเป็นอักษรพระประมาภิไธยนะครับผม ภายใต้พระมหามงกุฎนะครับซึ่งอักษรย่อนี้เป็นอะไรผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับใครที่รู้ใครที่ทราบคอมเมนต์บอกเพื่อนๆ เอฟ ซี ทีนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นชนิดราคาหนึ่งบาท นะครับในส่วนของเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญแบบปกตินะครับซึ่งผมทำข้อมูลไว้ให้นะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และมันจะมีในส่วนของเหรียญเนื้อทองคำด้วยเหรียญเนื้อทองคำเนี่ยจะเป็นในส่วนของชนิดราคาครับที่เยอะมากกว่านี้นั่นเองนะครับดูง่ายๆเลย ก็จะถูกผลิตประกาศใช้นะครับในวันที่นะครับห้าธันวาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ประเทศไทยตรงนี้นั่นเองถ้าไปเจอในส่วนของเหรียญทองทองนะครับเหรียญแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เหรียญทองทองนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ใครที่มีที่บ้านท่านเห็นมันผ่านตานะครับ ลองเอามาขายดูนะครับตามราคาทองณปัจจุบันนี้เลยนะครับอาจจะได้ถึง สามแสน ก็เป็นไปได้นะครับขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่ท่านได้ชั่งมาให้กับทางเพจผมรับซื้อด้วยนะครับเออ ส่วนเรื่องของการหายากนะไม่ต้องบอกว่าหายากอยู่แล้วนะครับ แต่เผื่อหลุดไปเจอในมือของเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับหรือญาติพี่น้องของเพื่อนๆ เอฟ ซี เนี่ยก็อาจจะ ได้เงินใช้โดยไม่รู้ตัวเลยส่วนผมก็ได้เหรียญไปขายต่อนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ในการรับชมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับก็มาอัปเดตสั้นๆนะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี จะได้ไม่ต้องเบื่อกันนั่นเองนะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!